สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ อันทางยุโรปค่ะ ตอนเช้าอยู่เด้อจ้ะเด้อตอนนี้ มา อันเพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความสดชื่น สดใสความโชคดีเข้ามาหานำชีวิต ส่วนตัวแล้วก็ชีวิตครอบครัวเนาะค่ะเนาะนำหน้าที่การงานก็ให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ค่ำผู้เริ่มมีเวลาก็แวบเข้ามานั่งกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan จักหน่อยเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาถ้าบ่มีเวลาก็บ่ว่ากันค่ะ อันเทื่อต่อไปแม่นบ่คะครั้งหน้าแม่นบ่มา กาแฟค่ะกาแฟ อืม กาแฟดำค่ะ ว่าเมื่อกี้เห็นเพื่อนบ้านอันเอาอันสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์เนาะค่ะเนาะย่างหลังๆก็บ่ตีดอกค่ะ อากาศข้างนอกมันเป็นนั้นสีเทาๆเด้อค่ะแบบนี้ล่ะค่ะ มันหน้าหนาวมันน่ะเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็ต้นไม้ก็ออกเป็นสีเหลืองหมดล่ะค่ะใบไม้ร่วงค่ะฤดูใบไม้ร่วงจะเข้ามาเนาะก็เข้ามาแล้วล่ะค่ะบ่แม่นว่าจะเข้ามา เป็นฤดูใบไม้ร่วงออกเป็นสีสีเหลืองหมดล่ะค่ะจักหน่อยก็เต็มล่ะค่ะ ใบไม้ก็ร่วงตามถนนเต็ม พนักงานทางอันของรัฐบาลก็มีการเป่าเนาะค่ะเนาะเอาเครื่องมาเป่าเบอไม้ขวดไปทิ่มขยะสีเขียวว่างั้นน่ะปะนำรางรถไฟหรือว่าน้ำมองอันที่รถรางแล่นก็ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจักหน่อยมันเบอไม้กับอันความเย็นก็ทำให้เกิดอันตรายเป็นน้ำแข็งมันลื่นเนาะค่ะเนาะมาก็ยังบ่ฮอดจุดนั้นหรอกค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ยังเป็นอันอากาศดีอยู่ถ้าว่าตรงๆจิบกาแฟนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะได้ได้ยินเสียงอันนั้นอยู่เด้อค่ะเนาะเพราะว่าเอ้ยเปิดอันเครื่องล้างจานซื้อไปเลยก็เลยกดเถอะพันล้างเหอะอันก็เป็นอากาศอากาศดีอยู่เด้อค่ะถึงนะเป็นอันสีเทาๆนี่ก็ถือว่าเป็นอากาศดีอยู่ฝนก็น่ะมีอยู่บ่เอ่ยว่าบ่มันเป็นแบบอากาศแบบน้ำหมอกลงนะคะเป็นชื้นๆข้างนอก <coughs> ถ้าน่ะนั่ง <coughs> โทษหลายๆถ้าน่ะนั่งก็นั่งได้ค่ะแต่ต้องทำความสะอาดอัน <coughs> โต๊ะนั่งว่างั้นเถอะ <coughs> นั่ง แต่มันนำเนื้อเหือนนี่ก็เปิดเครื่องทำความอุ่นเพราะว่าเป็นอากาศเย็น ถ้านั่งข้างนอกก็ต้องเสื้อเสื้อหนาๆเด้อค่ะ แต่ว่านั่งใดถ้าว่าอันอยากนั่งก็นั่งได้ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยอันนั่งแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันชื้น มันชื้นเว้นแต่แดดออกว่างั้นไปถ้าแดดออกมาก็ คนก็อันมีความสุขเนาะค่ะเนาะย่างออกข้างนอกเอ๊ะท่านเอ็นนี่ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายว่างั้นเถอะปะ ว่ามันเป็นเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะถ้าว่าอากาศอัน หนาวหรือว่าสลึมสลัวก็ คนก็อยู่นำเนือเฮือนเนาะค่ะเนาะอยู่นำบ้านเปิดเครื่องอันความอุ่นอยู่นำบ้านว่างั้นเถอะเอ็นท่านเอ็นนี้ งานบ้านก็จุกกระจิกเนาะค่ะเนาะทำงานบางคนก็ทำงานอยู่นำเฮือนก็มีเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ทำงานอยู่นำเฮือนบ่ได้ไปออฟฟิศก็มีแม่นบ่ค่ะ หลังจากเกิดอันโควิดที่ว่าอัน ที่ว่ามันหลายปีหลังอะเนาะค่ะเนาะสองปีสามปีหลังก็คนก็เห็นเดี๋ยวนี้ก็คนก็ทำงานนำบ้านเยอะ ทำงานนำบ้านก็โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะโทรศัพท์แม้แต่การประชุมอันแต่กันก็ ใช้มือถือหมดว่างั้นเถอะปะ เปิดขึ้นแล้วก็อันอัน live stream เนาะค่ะเนาะก็คือเราทำ YouTube ก็เห็นเพื่อนเพื่อนไปเอ็ดเยอะเด้อค่ะอัน live stream ค่ะ ก็ดีค่ะลางคนก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะได้อัน คนเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะปะเพราะว่าเราไปอยู่จุดที่ว่าอัน ไปได้สัมผัสเพื่อนเนาะค่ะเนาะไปได้ทักทายกันมันก็เป็นอีกบรรยากาศนึง ลางคนก็ บ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะลางคนก็ขึ้นให้เอ้ยไปเบิ่ง ลางคนก็เพื่อนก็เป็นอัน double ไปเลยก็ผ่านกฎว่างั้นไปลางคนก็ นอนแอ้งแม้งอยู่เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน ก็แล้วแต่โชคไปว่าแล้วแต่โชคหรือว่าความชอบของเพื่อนเนาะค่ะที่เพื่อนเขาไปทัก จะเห็นคนแห่ไปเอ็ดเยอะค่ะแล้วอันไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะไปอันสตรีมสดก็ดีค่ะเอ้ยก็ทำอยู่นะคะสมัยเมื่อเท่าเหรอสามปีก่อนเอ้ยทำ เอ้ยก็เข้าไปอันอันนั้นแต่ว่า เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นอันตาบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะอัน ตอนนั้นยังบ่ได้ผ่าตัดนั่นแต่ว่างั้นเถอะปะ บ่ได้บ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่าตัดตา คนอันแม้มเข้ามานี่ลางเทื่ออ่านบ่ได้ค่ะอ่านบ่เห็นวันนี้เว้าความจริงนะคะเนาะอ่านบ่เห็นแต่ก็บอกไปตรงๆเด้อค่ะตอนที่อันขึ้นไลฟ์อันขึ้นสตรีมมันก็บอกว่าเอ้ยบ่ได้ตอบเด้อค่ะเพราะว่าเอ้ย <laughs> <laughs> โตหนังสืออันเป็นสองสาม double เลยค่ะเห็นนะบ่ได้ตอบอันนี้เรื่องจริงค่ะก็จังเอ้ยก็เอ็ดไปได้เออสามปีที่แล้วสามปีเอ้ยก็ขึ้นไปไลฟ์อยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้เข้าไปจอยกับหมู่เพิ่นเพราะว่าอันมันมันคือเฮาบ่สะดวกเนาะค่ะเนาะก็คือเอ้ยก็หลายคนก็เข้ามาทักอยู่ค่ะเพื่อนเพื่อนที่พันนั้นเบิ่งเอ้ยนี่มันก็เข้ามาทักก็มันก็เป็นอันความม่วนชื่นเนาะค่ะเนาะความสัมผัสได้มีหมู่คุยแต่มันต้องใช้เวลาค่ะมันต้องอันมันต้องนั่งแฮงอยู่เนาะค่ะเนาะลางคนเห็นเอ็ดเป็น ห้าหก ชั่วโมงก็มีนะคะถ้าคนเข้าไปเบิ่งมันก็นับเวลาเฮ้อว่างั้นเด้อปะเพิ่นก็พี่ YouTube เพิ่นก็คักค่ะเพิ่นก็แต่ว่าก็มันเป็นการค้าเนาะค่ะเนาะทำ YouTube เนี่ยมันเป็นการมันเป็นการจอยการค้าเทคนิคการค้าของอันระบบออนไลน์แม่นบ่คะถ้าคนเข้ามาทักก็เพิ่นก็นับตามส่วนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็บ่รู้เพิ่นนับแบบใดนาทีชั่วโมงแต่ก็ว่ากันไปว่างั้นไปจำนวนคนดูลางคนก็ประสบความสำเร็จก็ผ่านเด้อค่ะเอ็ดมื้อสองมื้อก็ผ่านแป๊บเลยผ่านอันผ่านกฎก็ถือว่าโชคดีค่ะแต่ลางคนก็เห็นนั่งเอ็ดอยู่เหิงก็บ่ผ่านเนาะค่ะเนาะมันก็แล้วแต่โชคอันนี้เอ้ยบ่ได้เว้าเผินนะคะอันนี้ก็คุยกันเพราะว่าอันมากินกาแฟกับอ้อย Tutaphafan แต่ว่าถ้าไป live stream นี่มันต้องใช้เวลาเด้อค่ะใช้เวลาแล้วว่าอย่างน้อยก็เท่าไหร่ค่ะอันสิบห้านาทีเนาะยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหลายๆชั่วโมงว่างั้นแล้วแต่เรามีเวลาว่างั้นนะปะแต่เราก็ได้หมู่ได้เพื่อนมันเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมาจอยเฮาหรือเฮาไปจอยเพิ่นว่างั้นเถอะปะก็เอ่อเพิ่นว่าเตือนแลกหมูแลกแมวเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งเพิ่นแด่เบิ่งเฮาแด่เนาะค่ะเนาะก็มันต้องมีเวลาไปนั่งแฮงเนาะค่ะไปนั่งอันเขาทักลางคนมันก็บอกว่าบ่ต้องทักเขาบ่ต้องเข้ามาทักแล้วก็ออกไปเลยก็ได้สิก็ดีคือกันค่ะแต่ว่ามันก็ตามกฎความเป็นจริงมันนะเข้าไปทักแป๊บนึงมันน่ะแล่นออกมาเพิ่นก็มันเพิ่นก็ไหลเนาะค่ะเนาะเพราะเราเป็นเพื่อนเราก็ต้องเบิ่งบางทีก็ม่วนก็จอยกันไปหึงสิค่ะเขาว่าอันเวลาเยอะบ่ได้เอ็ดนั่นเอ็ดนี่ก็คักอยู่คือกันค่ะเอ้ยว่าแต่ก็เห็นนั้นคนเอ็ดหลายหลายค่ะเดี๋ยวนี้คนไปเปิดอันเหลียวไปอันมันหลายเนาะค่ะเนาะมันเยอะเพราะมันคือเอ้ยทุกว่าคือเอ้ยตุ๊กตาว่ามันมันเป็นธุรกิจเนาะค่ะเนาะธุรกิจ YouTube มันก็ทำธุรกิจว่างั้นเถอะปะคนที่เข้ามาทำนี่ก็คือทำธุรกิจคือคือไอ้ตุ๊กตาเพื่อนๆทุกคนเข้ามาเอ็ด YouTube ก็เพราะว่าชอบเนาะค่ะเนาะชอบแล้วก็ได้เงินว่างั้นเนาะมันเป็นรายได้ว่าตรงๆมันเป็นรายได้แล้วก็รายได้แล้วก็ได้จอยกับหมู่เนาะค่ะเนาะถ้าว่าอันบางคนก็ว่าเออเอาทำเพื่อความอันบ่เหงาทำเพื่อความได้หมู่คุยได้สวัสดีกันว่างั้นเถอะปะก็ถ้าว่าเพื่ออันคลิปนั้นเกิดดังเปี้ยงป้างดังก็ถือว่าโชคดีไปเนาะค่ะเนาะได้เป็นรายได้ส่วนนั้นส่วนรายเดือนว่างั้นเถอะปะแต่ว่ามันก็บ่สำบ่บ่หมดทุกคนเนาะค่ะเออว่ามันก็บ่แม่นว่าทุกคนที่มาทำแล้วน่ะดังเปี้ยงป้างบ่เด้อค่ะมาสังเกตเบิ่งหั่นมันบ่เป็นแบบนั้นเนาะค่ะมันต้องใช้เวลาบางคนก็ได้บางคนก็ ถูกจังหวะเนาะค่ะเนาะอันเวลาแป๊บเดียวก็ผ่านไปหมดแล้วก็ถือว่าโชคดีไปแม่นบ่ค่ะ อืม แต่อันนี้ก็คุยม่วนๆนะค่ะเนาะอย่ามาว่าเอยเด้อค่ะเด้ออันนี้คุยว่าเอ้ยตุ๊กตาเจ้าอัน คอมเพลนมาเป็นหางว่าวแล้วยาวเฟี้ยวแล้ว <laughs> บ่เด้อค่ะเอ้ยบ่ได้เป็นบ่เอ้ยบ่ได้เว้าเพ้อเด้อค่ะเด้อเอ้ยมากินกาแฟอุ่นๆหอมๆคลิปแม่บ้านยุโรปพามากินพามาเว้าเนาะค่ะนะเมื่อนั่งซื่อๆอยู่แล้วก็ เฮาเอ้ยพันบ่บ่มักแบบนั้นก็ต้องได้คุยมันก็เลยแวบเข้ามานำมัน เพราะมันเป็นนั้นสังคมโลกออนไลน์เนาะค่ะเนาะอันกดไปมองเลยก็เห็นแต่อันคนไลฟ์สดซินี่ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะถ้าทำได้แล้วทำเลยแม่นบ่ถ้าทำได้หันทำค่ะถ้าว่ามีเวลาแล้วก็ อันความพยายามเนาะค่ะเนาะอันทำแล้วเฮาม่วนเฮาก็ทำนำสิ่งที่เฮาชอบแม่นบ่ค่ะ บ่บ่แม่นว่าเอยมาเว้าเผอเด้อคือบ่ได้เว้าเผอเลยเพราะว่าเอยก็ทำมาแล้ว แต่ว่าทำมาสามปีก่อนแล้วเอยมัน มันต้องใช้เวลาค่ะเว้าตรงๆ แล้วเทื่อมันทำมาพันกำลังอัดอยู่พันแฟนชวนไปพันเป็นนี้มันไปนะเพิ่นสาสินี่ค่ะก็เป็นค้างกังเด้งอยู่มันมันก็พัน กะไหลเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยเสาบ่ได้ ถ้าว่าอันนั้นก็ ไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะค่ะเนาะเมื่อสามปีที่แล้วที่ไลฟ์ก็เลยเออ มันอันนี้มันก็ สามห้าห้าปีนะหกปีแล้วเนาะค่ะเอ๊ะเนาะค่ะเนาะก็ทำไปก็มีความสุขค่ะตามสไตล์เอ้ยก็ ม่วนได้พ้อหมู่ อันได้เจอหมู่เพิ่นมาทักได้ตอบคอมเมนต์เพิ่นเนาะค่ะเนาะได้สวัสดีกันเอ้ยก็มีความสุขตามสไตล์เอ้ยค่ะ มา กาแฟบ้านๆเนาะค่ะเนาะหอมชื่นใจขนาดเดียวค่ะ อืม คลิปนี้จักเว้าเต๋อฟังเด้อค่ะเนาะซัมมะปิ <laughs> ซัมมะปิคุย ตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะอะคุยกันม่วนๆกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ ก็เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนั้นมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะกับมื้อวันนั้นวันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ลางคนก็ได้แม่นบ่ค่ะ ลางคนก็เกิดมาใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ลางคนก็จากกันไปก็เกิดแก่เจ็บตายว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นนั้น สัจธรรมของของคน เบิ่งแม่ไหนเอี้ยมเมื่อฟังเบิ่งซ้ำ มันเป็นสัจธรรมค่ะก็มีหมดเนาะค่ะเนาะ มีสุขมีมีสุข สุขเยอะไปก็บ่ดีอันทุกข์เยอะไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะหาความพอดีก็บางทีก็หาบ่เจอเด้อค่ะ จนตายซื่อๆก็มีลางคนก็หาความ balance ที่ว่าเอสเหลือสิก็หาบ่เจอก็มี ลางคนก็เจอเนาะค่ะเนาะเจอก็มีความสุขไปนำโลกส่วนตัวของตัวเองเนาะค่ะเนาะที่มาสังเกตเบิ่งก็ ก็ทำเลยค่ะสิ่งเหนือที่เฮาทำได้แล้วเฮาสบายใจก็ เอาสิ่งที่เฮาชอบค่ะเฮาบ่ไปเฮอเดือดผู้เหลือเดือดร้อนเป็นใช่ใดเอ่ยว่าอ่ะเอ่ยก็เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อจ้ะเด้อก็เฮอเพื่อนๆมีแต่ความสุข ก็เอ้ยตุ๊กตาก็มีแต่คำว่าขอบคุณ ที่มานั่งแฮงกินกาแฟกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะก็เฮออันมีแต่ความโชคดีนำมันชีวิตนะคะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ